สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ มหาแหม่งวันนี้อยู่กับกข41 90 วัน ตามอายุเก็บเกี่ยวแล้วจริงๆพันนี้ก็ที่100กับ5วันนะครับ ตอนนี้มันก็สุกขึ้นมาเกินประมาณสัก 80% เนาะ พันนี้ที่บอกไปนะครับเขาบอกว่ามันจะถ้าเกิดว่าเป็นพัน41แท้อะไรเงี้ยมันจะดกมันจะ ได้รวงใหญ่กว่าพันธุ์ที่เป็น 41 ดั้งเดิมอะไรเงี้ยครับผมก็เท่าที่วัดที่เปรียบดูมันก็ ประมาณสัก 30 เซนนะครับผมแล้วก็ตกอยู่ประมาณสัก150 เมล็ดอะไรเงี้ยนะครับ ล้มนะครับ ไม่ใช่ไม่ล้มเนาะนะครับผมโดน ลมพายุไปก็มีล้มแต่มันไม่ได้ล้มหมดนะครับมันเป็น บางส่วนนะครับผมที่วันนั้นลมตีมาเมื่อวานก็ตกวันก่อนก็ตกนะครับผมก็ฝนตกตลอดต่อเนื่องเลยนะครับตั้งแต่ สัปดาห์ที่ผ่านมากับสัปดาห์นี้ยังไม่เคยมีวันไหนที่ฝนไม่ตกนะตกแต่ว่ามันไม่ได้ตกแบบรุนแรงเนาะมันก็ตก แล้วก็เนี่ยพอเจอลมพายุก็หมุน บ้างเป็นบางจุดนะครับผมมันไม่ได้ล้มทั้งแปลงนะครับผมมันล้มเป็นบางแห่งบางแห่งไป ข้าวก็สุกไปแต่ตอนนี้ผมคือน้ำนะผมปล่อยหมดแล้วนะครับ ถ้าตามอายุจริงๆก็คือเหลืออีกแค่ประมาณไม่เกิน15วันนะครับผม ถ้าวันนี้90แล้วก็คือนับไปตรงๆก็คือประมาณ15วันเลยนะครับ2สัปดาห์ครับ แต่ดูอาการของข้าวคาดว่าน่าจะได้เกี่ยวก่อนนะครับผมประมาณสัก คาดหวังไว้ประมาณสัก100วันจะดูอีกทีนะครับตามอายุคือ105แต่ถ้าตามข้าวเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณ100วัน นะครับเดี๋ยวต้องคอยดูอีกทีตอนนี้ รวงมันก็สุกนะครับผมมี เม็ดดำบ้างประปรายนะครับผมแต่ไม่ได้มากอะไรนะครับผมไม่ได้มาก มันเป็นผ้าลมมันก็จะนี่ตอนนี้ แหวกน้ำออกนะครับผมพยายามให้มันแห้งนะครับผมแต่ก็คงไม่แห้งนะเพราะว่าฝนมันทยอยตกเรื่อยๆนะครับ อันนี้ให้ดู ริมนะครับผมให้ดูตามริมตามขอบ ข้าวตอนนี้ก็ เรื่องใบ เขียวนะครับผมใบเขียวอันนี้89ครับ ดู89ครับ มันจะอ้วนกว่านะปลายไม่งอนนะครับ ต่างกันนิดเดียวเนาะนะครับ ก็ลาบไปนะครับผมบางโซน นะครับ ส่วนอันนี้54นะครับผม54เดิม มันหลุดมานะครับผมอันนี้เป็น54 54มันจะ เม็ดถี่เม็ดเยอะนะครับผมรวงใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็ อีกกระทงหนึ่งนะครับผมที่ล้ม มันไม่ได้ล้มทั้งหมดนะครับผมมันล้มเป็นบางตรงไหนที่ ลมตีมา มันก็ล้มนะครับเนาะ คือข้าวมันใหญ่ก็ยอมรับเลยนะครับ ว่ายังไงก็ต้องล้มแต่ทำใจไว้แล้วนะครับ ว่ายังไงเราก็ต้องล้มก็เลยเตรียมรับมือโดยการ เปิดน้ำออกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้าที่ว่ามีฝนมีฟ้ามา มันก็ยังไม่แห้งนะครับผมคาดว่าคงจะแห้งไม่หมด แห้งไม่ทันเกี่ยวแน่ๆในระยะสัก10 วันกับการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย ไม่น่าจะแห้งทันนะครับ แต่พยายามจะให้มัน แห้งที่สุดไอ้ส่วนที่มันไม่ล้มมันก็ รวงมันสุกแล้วครับ ผมใบมันเขียวนะครับ คือผมชอบให้ข้าวรวงสุกใบเขียว เพราะว่าผลผลิตมันจะ ค่อนข้างได้น้ำหนักที่ดีกว่านะครับ แต่เรื่องข้าวนะครับ ผมไม่ได้ติดใจอะไรนะครับ ผมข้าวเม็ดใสดีนะครับ ผม ข้าวจะเมล็ดใสสวยเลยนะครับ แต่ว่า มันก็จะแค่ล้มเนาะต้นเขียวใบเขียวรวงสุก อันนี้คือสิ่งที่ ผมพยายามทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยต้นเขียวใบเขียวรวงสุกสวยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก10 วันก็น่าจะรู้ผลกัน ซึ่ง ตอนนี้ บางคนบางท่านที่ทำนะครับ ผมเจอปัญหาทั้ง เม็ดดำเม็ดด่างออกมาพูดมาคุยกันเยอะนะครับ ผมก็จริงๆปัจจัยมันเยอะมากนะครับ ผมที่จะบอกว่าข้าว ทำไมมันเม็ดดำข้าวทำไมมัน ไม่สวยอะไรเงี้ยปัจจัยมันเยอะมากนะครับ ผมคือถ้ามันเป็นแล้วจะมาถามว่าต้องแก้ยังไงอันนี้ผมบอกยากนะเพราะว่ามัน ก่อนที่มันจะเซ็ตตัวมาได้ขนาดนี้นะครับ ผมพวกผมก็ต้องเตรียมมาตั้งแต่ช่วงข้าวเป็นเล็กตั้งแต่กอนุ่นนะครับ ผมมันไม่ใช่ว่า มาแก้เอาตอนที่ว่าเป็นรวงอย่างนี้แล้วนะครับ ผมไม่ใช่อย่างนี้นะ มันเตรียมเซตมาตั้งแต่ช่วงข้าวเล็กๆเลยนะครับ ผมให้มันแข็งให้มันแข็ง แล้วค่อย เป็นสภาพแบบนี้เนาะก็เลยเอามาให้ดูว่าการจัดการนาข้าวเนี่ยมันต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆนะ ไม่ใช่ว่าเห็นปัญหาแล้วก็มาจัดการนะครับ ผมมันก็ไม่ทันเนาะ ถ้าเห็นปัญหาแล้วมาจัดการเนี่ยมันไม่ทันแน่ๆนะครับ ถ้ายังไงก็ รุ่นหน้าฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับ ผมให้ลองศึกษาให้ดีก่อน ลองศึกษาข้าวให้ดีก่อนแล้วค่อยมาลงมือทำนะครับ ผมรุ่นหน้าถ้าถามผมทำอะไรผมทำ89นะครับ ผมเผื่อใครอยาก ชอบ ที่ว่าตามเหมือนกันนะครับ ผมก็เอาไปลองทำได้รอบหน้าผมจะทำ89นะครับ ผมรอบนี้ผมทำ41เพื่อ ให้รู้สายพันธุ์ด้วย แล้วก็ให้รู้ว่า มันก็ยังมีอีกหลายๆสายพันธุ์ที่เรายังไม่เคยทำนะครับ ผมแต่ก็พอลองทำแล้วนะครับ ผมมันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากเกินไปนะครับ ผมก็ทำได้เหมือนกัน เนาะนะฮะเอาเป็นว่าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนนะครับ ผมพูดคุยกันก็แล้วกันนะครับ ผมเนาะแลกเปลี่ยนกันซึ่งกันและกัน วันไหนที่ ผมมีเวลาว่างนะครับ ผมก็พยายามที่จะมองหาปัญหา แล้วก็เอามาอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับชม เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางนะในการจัดการนาข้าวนะครับ ผมอย่างน้อยให้ได้ผลผลิตที่ดีๆก็แล้วกันนะครับ ผมแล้วก็เป็นกำลังใจทุกคนทุกท่านที่ทำไร่ทำนา นะครับผมก็หากที่ ตรงไหนพอช่วยได้นะครับผมก็สอบถามกันเข้ามาก็แล้วกันเนาะนะครับผมตรงไหนพอช่วยได้พอตอบคำถามได้ก็ผมพยายามที่จะบอกจะเล่าให้หมดนะครับผมไม่มีการกักกันใดๆทั้งสิ้นเนาะไม่มีประโยชน์ใดๆที่จะมากักกันนะครับเพราะว่าต่างคนต่างทำต่างได้นะครับผมมีแต่เอาไปปรับประยุกต์ใช้ให้เกิด ในท้องไร่ท้องนาของตัวเองก็แล้วกันนะครับผมวันนี้ก็คง ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้นะครับผม วันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดก็จะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านเน้นรับชมไปพร้อมกันเหมือนเดิมนะฮะก็ ใครที่เห็นสายพันธุ์นี้นะครับผมอยากทำก็ลองดูได้นะครับผมแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวผมไม่แนะนำเนาะหน้าหนาวกรมเองจริงก็ไม่แนะนำนะครับผมกรมการข้าวเขาบอกว่า 41มันไม่ชอบอากาศเย็นนะครับผมมันจะเมล็ดร่วงนะครับผมเท่าที่เคยทำมาก็เมล็ดร่วงนะครับผมอย่างที่เขาบอกเลยโอเคครับผมวันนี้ก็ฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมวันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านรับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง มหาแหม่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ